เอาไปลุงลอย
ครับ
สวัสดีครับลุงลอย
สวัสดีครับน้องน้อม
คุยกันเสียนานในลุงฟังอยู่นะลุง
เออ
ครับครับครับผมครับ
บายดีไหม
ก็อยู่ตามสภาพอายุ70กว่าเนี่ย
อืม
<laughs> แล้วป้าบายดีไหมป้า
ป้าแกก็บายดีแกตั้งโรงงานเนี่ยอยู่โรงงานน้ำตาล
ไอ้ยาตั้งโรงงานบอกว่าเลยแต่ปนั้น
อืม <laughs>
ไม่ต้องตามเลย ผมไหวใกล้ก่อนนี้คุณตาน้อมคุณเกิดประกาศใกล้โรงงานนะผมดีละ
<laughs> ตอนนี้มีมุกของลุง
มีมุก
ลุงอยู่จังหวัดตรัง
ใช่ แล้วพี่ถนอมก็ตบมุก
ลุงอยู่อำเภออะไรนะลุงอยู่อำเภออะไรนะ
อยู่อำเภอปะเลียนครับ
อำเภอปะเหลียนเมียลุงเป็นเจ้าของโรงงานน้ำตาล
ปะเหลียน อืม
กะจะขายโรงงานน้ำตาลจะขายใครอะทีนี้ปัญหา
ครับหรือค่ายคุณตาน้อมอยู่ค่ายต้นทีนะ
<laughs>
<laughs> คือลุงเนี่ยโทรมาหาเราเมื่อวันก่อนนะว่า
ครับ
ลุงเนี่ยมีที่อยู่กี่งานนะ
มีตีอยู่มีตี มันมีตีที่ผมทำพักเทียนนี่ประมาณสักผมว่าคิดว่าโดยประมาณสักรายกว่าหรือช่องรายไม่เกินครับ
ประมาณ1ไร่กว่าลุงโทรมาพอดีผมรับสายหลังไมค์
ครับ อืม
ลุงบอกว่า เนี่ย จะยืมตังค์อ่ะไปยืมที่ไหนได้บ้าง
อืม
<laughs> ผมคิดว่าลุงโทรมายืมตังค์
อ๋อ
โทรที่ไหนได้บ้างผมก็แล้วมันจะยังไงวะลุงโทรมาหาตังค์ยืมตังค์แล้วถามว่าอายุเท่าไหร่70กว่าเอ้าแล้วมันจะใครจะให้ยืมถูกไหม
โอ้ นั่นแหละจะค้ำยังไงใช่
อนาคตได้คืนก็ไม่ได้แล้วแหละนะ ก็ที่สุดก็ ผู้สูงอายุและลุงทำอะไร
อืมปลูกผักเสี้ยน
ปลูกผักเสี้ยนอ้าวแสดงว่ามีความหวัง
มีอาชีพอืม
ก็เลยติดต่อไปที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.
อ๋อ พม.
คิดถึงผอ.อุเทนขึ้นมาผอ.อุเทน เนี่ยมีลุงเขาเนี่ยอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่ง ลุงบอกว่าจะไปซื้ออะไรนะเครื่องสูบน้ำใช่ไหมลุง
ครับใช่ครับ
มารดผักเสี้ยนใช่ไหม
อืม
ครับผม
เพราะอายุมากแล้วก้มๆเงยๆเดี๋ยวลงไปจมน้ำซะก่อนนะเดี๋ยวเจ้าของโรงงานน้ำตาลเป็นไหม
อืม <laughs>
<laughs> อยากได้เครื่องสูบน้ำ
มาด้วยไป ด้วยไปเคผม
รวยตอนแก่
รวยตอนแก่
รวยตอนแก่เอาเดี๋ยวผมชวนผอ.อุเทนชนะกุลเข้ามาในสายด้วยนะคนที่ทำให้ลุงมีความหวังในวันนี้นะผอ.อุเทนครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผอ.อุเทนครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ได้ยินอยู่นะครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
คุยกันเนี่ยตามลุงลอยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยผอ.อุเทนก็ประสานให้เจ้าหน้าที่พม.จังหวัดตรังลงไปเยี่ยมบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพที่ ท่านผอ.ส่งมาให้ด้วยแล้วกันนะครับส่งขึ้นมาเลย นะครับลุงลอย
ครับผม
อ้าวล่าสุดนี้เขาไปเยี่ยมบ้านแล้วใช่ไหมไหนเล่าให้ฟังหน่อยเขาไปเยี่ยมแล้วเขาไปช่วยอะไรบ้างเบื้องต้นไหนเล่าให้ฟังก่อนนี่
คือวันนั้นที่ไปนี่พมจากจังหวัดตรังนั้นผมก็ไม่ใจรู้นี่ว่า เป็นใครแต่ว่าก็พอดีเขาไปที่ อบตของ ตำบลบ้านนาที่ผมอยู่เลยครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
อบตก็ป้าไป ที่บ้านผักของผม
ครับ
ป้าไปที่บ้านผักของผมผมก็ได้คุยกับแกแกก็ได้ใต้รูปพวกน้องๆก็ได้ใต้ไม่ใช่น้องแน่ลูกแล้ว
ครับ
ลูกตั้งเป็นที่ไป
ครับ ครับ
แต่เขาก็ดีครับเขาก็บอกว่าผมไปติดต่อที่พมแต่ว่ามันติดขัดกับว่าผมไม่ได้ใกล้น้ำตาลถึงไม่มีตังค์ไปกับรถกันเนี่ยถึงก็ยังไม่ได้ไปดี
ครับ
แต่ถึงแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการจะเอาไว้ได้บางหรือเป็นบันทึกบางหรือเป็นแบบไหน
อืม
ตาเมื่อ ตู้กลับมาผมหลังก็คิดว่าเมื่อนี้อายุแก่ๆผมมีกราบสักครั้งที่ครับ
อืมนี่ลุงร้อยเนี่ยอันนี้เอาภาพลุงร้อยขึ้นมาลุงร้อยนี่คือคนที่หนังอยู่ในรูปนี่คนที่ผมดอกดำนี้ใช่ไหมนี่คือลุงร้อยใช่ไหม
ครับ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 คุณที่ว่าผมดกดำหมากัน
<laughs> นี่แหละกูเฮงเจ้าของโรงงานน้ำตาล
เออ อืมเสียเลย
นะไม่มีผมสักเส้นหนึ่งแล้วตอนนี้ลุงลอยนะอ้าว
อืม
ครับ
นี่ลุงลอยนี่ลุงลอยนะคนที่ผมดกดำเนี่ยนะ
<chuckles> นี่ <chuckles> ผมดกดำ ไม่ใช่คนซ้ายมือนะ
เออ
คนกลางเลย
กลางเลยแหละนี่ลุงลอยแกเป็นคนอารมณ์ขันมากน่าจะเล่นโนรานะดูฟังดูเนี่ยนะ
อืม
ตกลง
คง
พมเข้าไปวันเอาละสรุปสุดท้ายลุงว่าเขาไปช่วยอะไรบ้างเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นเอา
อืม
แล้วช่วยเบื้องต้นนี่ไม่มีครับ
ครับ ที่ว่าเราต้องการ
ไม่ได้ แต่ว่าต้องการเขาไม่ได้มีอะไรคือช่วยเบื้องต้นก็ช่วย นำเอกสารหลักฐานและการใต้รูปเพื่อจะส่งมาให้ต่างคุณตาน้อมว่าเขาจะส่งมาให้คุณว่าคุณจะทำปลือได้บ้างและต่อไปขั้นตอนจะมีอะไรเป็นแบบไหน
อ๋
คือ
อืม
อต้องการเงินกู้เพื่อที่จะเนี่ยผู้สูงอายุต้องการเงินกู้เพื่อได้เงินกู้ไป
อันนี้ครับ
ทำมาหากินลุงนะอยากได้เครื่องสูบน้ำ
ครับ
ครับครับครับ
เขาก็เก็บเอกสารไปแล้วใช่ไหม
ครับครับผม
รวบรวมเก็บเอกสารเรียบร้อยท่านผอ.อุเทนครับพอกระบวนการขั้นตอนเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบแล้วเนี่ยก็ว่าเอาละก็เห็นว่าลุงยังสามารถทำงานได้ประกอบอาชีพได้แล้วก็มีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะกู้เงินตรงนี้ไหมครับยังไงครับท่านครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับโดยประเมินที่เจ้าหน้าที่แล้วลงไปประเมินเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วก็เก็บเอกสารของลุงลอยไป ก็คือ ลุงเนี่ยก็เรียก คุณสมบัติได้ครับในการที่จะไปเรื่องการกู้ในการทำเรื่องของ ก็เรียกกองทุนผู้สูงอายุ
ครับ
แต่เบื้องต้นนะครับมันมีการช่วยสองอย่างของลุงลอยณขณะนี้ครับกับพี่ถนอม
ครับ
ครับ
เพราะว่าวันนั้นเจ้าหน้าที่ที่ลงไปเนี่ยลงไปด้วยความเร่งด่วนอาจจะยังไม่ได้มีของติดไม้ติดมือแต่เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการช่วยเรื่องเงินก็เรียกว่า
ครับ ครับ
ถ้าภาษาทางราชการเรียกว่าเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะครับ
ครับ
ที่จะช่วยเหลือลุงลอยเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับกว่าระหว่างที่จะรอเรื่องที่จะได้ของเงินกู้ที่จะมีไปตามลำดับนะครับ เบื้องต้นเลยก็จะเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มี
ครับ
รายได้น้อยนะครับ
ครับ
อันเนี้ยครับจะช่วยเบื้องต้นเลย 3,000 บาทครับ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยที่เขาเก็บเอกสารลุงลอยไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปประกอบควบคู่ไปกับเรื่องของการทำเรื่องเสนอขอ กองทุนด้วยครับ
การเสนอกองทุนนี้ต้องส่งเข้าส่วนกลางไหมหรือว่าพมจังหวัดเรา
ไม่ ที่พมจังหวัดครับ ครับ
อ๋อพมจังหวัด
พมจังหวัดส่วนการช่วยเหลือเบื้องต้นที่บอกว่า 3,000 บาทเบื้องต้นเนี้ยเป็นอันนี้ที่ก็เป็นที่จังหวัดเหมือนกันแต่คนละหน่วยงานซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผ
ครับ
มก็แล้วดูแลอยู่นะครับในส่วนของกรมพัฒนาสังคมเนี่ยแต่ทั้งสองเรื่องนี้นะครับผมจะช่วยติดตามให้ลุงลอย ครับ
อืม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับอันนี้ลุง
ลุง
ลอยสบายใจได้เลยครับตรงนี้ครับว่ามีครับ
ลุง
ครับผม
ที่แน่ๆนะ 3,000 บาทนี่เขาช่วยฟรีไม่ต้องกู้ได้แน่เขาเก็บรวบรวมหลักฐานสองก็คือเงินกู้ที่ลุงอยากได้สัก10,000นะเครื่อง 8,000 ใช้ซื้อน้ำมันเมล็ดพันธุ์ผักเสี้ยนนะอีกหมื่นหนึ่งอันนี้เป็นเงินกู้ถ้าฟังตามเกณฑ์ที่ท่านผอ.อุเทนว่าก็คือลุงลอยเข้าเกณฑ์ที่จะได้สิทธิ์เงินกู้ตรงนี้
ครับผม เสร็จแล้วทีนี้ก็ตามอีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วการกู้นี้ต้องมีผู้กำไหมครับ
ต้องมีคนค้ำไหมผอ.อุเทน
อ๋อ ไม่มีตรงนี้ครับ
ไม่มี
ตรงนี้นะครับ
คนไม่ต้องมีคนค้ำครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วซึ่งที่นี้ระยะช่วงที่ว่าผมจะต้องส่งคืนไปให้กับทางไอ้พมนี่
การผ่อนชำระ
ครับ
ครับ
มันต้องกี่เดือนต่อได้ส่งครับหรือว่าต่อได้เวลาต่อได้ครับ
ครับ ครับไอ้นั่นเขา จะคุยรายละเอียดกับลุงลอยในภายหลังครับ
ครับ
โอ้ครับ
ครับครับ
ปลอดดอก3 ปีนะลุง
อืม
ครับ
ก็ดอก3 ปี
ปลอดดอก
ดี
ครับ
อืม
ลุงลอยตรงนี้ลุงลอยไม่เป็นกังวล
ไม่ผมไม่ต้อง ผมไม่ต้องใกล้โรงงานแล้วแต่ปนั้นนะ
อ้าว
ไม่ต้องขายโรงงานน้ำตาล
ไม่ต้องขายโรงงานน้ำตาล
เมียลุง โรงงานน้ำตาลเมียที่เป็นเบาหวานไม่ต้องขายนะ
โอ้โหก็โทษคุณถนอมเมื่อคุยกันแล้วผมจะตู้คุยกับคุณสักเล็กเปิดในความเป็นได้หรือไม่ได้
ครับครับ
ผมจะตู้คุยไปถึงเรื่อง บ้านเลขที่ที่บอกของผมนี่มันยังอยู่แต่สำเนาทะเบียนบ้านที่แม่ให้มา
ครับ
แล้วก็ที่ดินไม่มีครับ จะทำอย่างไรได้จะเป็นปันพือได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมายความว่าไงที่ดินบ้านเลขที่ลุงบ้านเลขที่16แล้วไม่มีที่ดินมันคือยังไง
คือมันเป็นนี่กับคุณถนอม ผมมันตีแหกบ้านแม่นั่นก็มี แล้วก็ตีเรือนแม่นั่นก็มี
ครับ
ซึ่งไปอยู่ในตีตรงนั้นนั่นแกนั่นในแกนั่นให้ปีศาจปีเจ้าเป็นผู้จัดการมรดกคือหมอกรรมทิศแต่ทำให้แต่แกไม่เตี้ยดอก
ครับ
แต่พอเสร็จแล้วทีนี้ ก็มันไม่ได้รู้กับว่าเขามีคุณอุบายแบบคือเขาบำปลำแต่ให้รือซึ่งแม่นั้นในล้านครับไปอยู่หลูของพี่สาวมันสร้างบ้านหนึ่งหลังอยู่ต่างติดตายของบ้านแม่ผม
ครับ
ซึ่งแม่ผมมันอยู่ต่างติดเนื้อซึ่งเขาบอกว่าบังหน้าบ้านเขาถีบเขา รุกจังเลยคือว่าให้แม่เขารือออกไปอัน
คนที่บอกให้รื้อนี่
ฉันเลยผมก็ไม่รู้ว่า
คนที่บอกให้รื้อนี่ใครอ่ะเป็นลูกแม่นั่นแหละใช่ไหม
คื อลูกของพี่สาวไง
เป็นล้าน
กับเป็นล้านแต่ว่าถ้าผมเพิ่งมาคิดได้บือตอนนี้บือไม้ควันแล้วนี่
ครับ
ว่าที่เขาให้เรือน เพราะว่าถ้ารื้อบ้านนั้นออกไปแล้วบ้านหลีกตีที่บอกมันลอย ลอยมันถือผมมาเลย
<laughs> อ๋อ
โอ้
ถ้ารื้อบ้านหลังนั้นออกไปใช่ไหม
ครับกับผม
ก็ จริงๆเนี่ยนะจริงๆเนี่ยนะบ้านที่สร้างใหม่เนี่ยมันสามารถแทนบ้านหลังเดิมได้ก็คือใช้บ้านเลขที่เดิมแต่
อืม
ครับแต่ว่า
ว่าถ้าบ้านที่สร้างใหม่ไปขอเลขที่ใหม่
ครับ
นะครับมันก็ได้เลขที่ใหม่ส่วนบ้านเลขที่เดิมถ้าถูกรื้อออกไปก็ต้องจำหน่าย
อืม
มันเป็นแบบนี้แหละคุณถนอมผมไม่รู้ไปโคตรอยู่ตรงไหนไอ้บ้านเล็กที่นี้ผมว่า
ครับ
คือตั้งลูกตั้งล้านตั้งน้องอะไรอย่างติดอยู่ใน บัญชีเล่มนี้
ลุงครับลุงบ้านเลขที่16เนี่ยก็คือยังมีทะเบียนบ้านแล้วก็มีลูกหลานอยู่ในทะเบียนบ้านเลขที่หลังนี้อยู่ใช่ไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ
แต่ว่าตัวบ้านนั้นไม่มีแล้ว
แต่ว่าบ้านไม่มี
อ๋อแต่บ้านไม่มีแล้วถูกรื้อไปแล้วถ้าบ้านถูกรื้อไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ปัญหาว่าไอ้บ้านที่สร้างใหม่มันเลขที่เท่าไหร่ล่ะ
อืม
บ้านอีกไม่ว่าบ้านหลังไม่ดี ไม่ใจของผม ไม่ใจบ้านหลีกที่โป๊ก
เข้าใจอ่ะ แต่มันอยู่ในที่แปลงเดียวกันถูกไหม
ครับถ้าไม่ได้จ้างที่แต่โคนนั้นไปอยู่ในปีเดียวกันแต่ว่าตอนนี้ปีตรงนั้นมันไปติดชื่อของลูกใจ
มีแต่ทะเบียนบ้านแต่ไม่มีบ้านเนี่ยท่านผอ.อุเทนอันนี้มันยังไงอะครับถ้างั้น
ครับ ครับ
มีแต่ทะเบียนบ้านแต่ตัวบ้านไม่มี
มีแต่ทะเบียนบ้านบ้านถูกรื้อไปแล้วใช่อันนี้มัน
อ๋อ บ้านถูกรื้อไปแล้วผมขออันนี้ผมขอหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพี่ถนอมตรงนี้ว่าจะประสานกันกับเรื่องของ
ผมว่า ครับ ครับ
อันนี้มันจะอยู่กับเรื่องของกระทรวงมหาดไทยที่เกี่ยวข้องว่ากับกรมการปกครอง
ครับ
ครับ
ตรงนี้ว่าผมจะเดี๋ยวขออนุญาตว่า ขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าตรงนี้จะทำยังไงได้ที่
ฝากพม
ลุงลอยก็ยังต้องใช้ทะเบียนตัวนี้อยู่เพราะไม่เช่นนั้น
ใช่ไหม
ครับ
ลุงลอยก็จะไม่มี
ลุงลอยอยู่ในบ้านเลขที่16อยู่ใช่ไหมแต่ไม่มีบ้านตัวจริงอยู่แล้วใช่ไหม
ครับคือผมนี่เป็นเจ้าของบ้านพ่อแม่ตายปุ๊บก็เขาให้ผมเป็นเจ้าของบ้าน
โอเค อืม แต่บ้านถูกรื้อไปแล้ว
ในบ้านหลังนี้
บ้านถูกรื้อไปแล้ว
ครับซึ่ง ครับทุกรือไปแล้วเป็นตึ้งตีตรงนั้นตรงที่บ้านแม่นั้นจะไปติดถือเขา ซึ่งทีนี้เราก็ไม่มีทิศได้เลยนี่ผมคิดในใจว่าคุณถนอมหรือว่าต่างถ้าสมมติ การผู้หนึ่งผู้ใดตี มีความสามารถว่าหาตีดินตรงไหนไอ้ผมพอว่าได้สร้างบ้านสักเก่า สักพอได้อยู่ว่าปนั้นนะครับคือเอาบ้านเลขที่ที่นี้แล้วไปลงไม่ใช่ว่าสร้างเลยไปเอาบ้านเลขที่อื่น
ครับ
คือผมอาจารย์บ้านเลขที่ที่พวกนี้แหละ
อืม
แต่ว่าจะได้ผมตรงไหนที่ว่าพอมีความสามารถว่าสร้างได้เป็นกระตอบกันอย่างดีนะครับผมบ่ได้อยู่กับโรงงานของผมเลย
ครับ อ้าวลุงเดี๋ยวให้พมเขาดูก่อนแล้วกันนะลุงนะ
อืม
ครับผมครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าบ้านทะเบียนบ้านยังอยู่มีคนชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแต่ตัวบ้านไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เออ
ครับ
อันนี้ต้องประสานกับทางอำเภอเพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้ส่วนพื้นที่บ้านที่เป็นของปู่ย่าตายายที่ยังพอมีก็เดี๋ยวเขาไปลงไปสำรวจตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน
ครับ
ครับ
นะครับเอาตามนี้ก่อนนะลุงนะ
ครับผม วันนี้และ
ครับ
ครับ
คุณถนอมผมก็ให้คุณโชคดีนะเดี๋ยวปันปีถ้าว่ามีไรดีว่าพอตู้กลับมาผมได้ว่าครับจะกลับก็ประคุณ
ครับครับ
หลายๆครั้งครับ
ครับครับลุงครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ก็ให้ผอ.อุเทนย้ำอีกทีครับผอ.ครับว่าจริงๆเนี่ยเรากระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเรามีเงินกองทุนที่จะให้คนพิการ
อืม
นะครับกู้โดยที่ไม่ต้องมีหลักประกันนั่นก็กองหนึ่งใช่ไหม
ครับครับ
อา
ผู้สูงอายุเขาก็มีใช่ไหมครับผอ.
ครับ
อืม
ครับ
ผู้สูงอายุก็มีกองหนึ่งด้วยครับอันนี้
ครับ
ครับที่จะให้สำหรับดูแลช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนตรงนี้นะครับ
ครับ
เพื่อไปเสริมจากก็เรื่องอะไรจากเบี้ยยังชีพอะไรแบบนี้ครับที่
ครับ
ได้รับแล้วแล้วก็อาจจะผู้พิการหรือผู้สูงอายุเนี่ยที่ต้องการที่จะทำอาชีพอะไรได้อยู่เนี่ยก็
ครับ
จะมีเงินกองทุนตัวนี้ไปช่วยเสริมเพื่อให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุขอะไรเนี้ยครับ
ครับ
ครับ
แล้วครับส่วนเรื่องของที่ลุงลอยที่พูดถึงเรื่องว่า บ้านเล็กที่ที่มีอยู่แต่บ้านเล็กที่แต่ตัวบ้านไม่มีอยู่เนี้ยผมจะหาข้อมูลเพิ่มเติมและจะมาแจ้งให้กับลุงลอยได้ทราบในโอกาสหน้าอีกทีหนึ่งครับแล้วก็
ครับ
มีโอกาสผมมีแผนที่จะลงไปทาง ใต้ทางตรังอันเนี้ยก็จะมีโอกาสแล้วก็จะไปเยี่ยมลุงลอยแล้วก็จะ
ครับ
เรื่องนี้ก็จะคอยติดตามให้กับลุงลอยว่าลุงลอยจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงและเป็นกังวล
ครับ
ครับ
เรื่องเงินกู้ที่ว่าจะเอาไปเรื่องลงทุนเรื่องเครื่องสูบน้ำรดน้ำผักเสี้ยนเนี้ยนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ส่วนการช่วยเหลืออื่นๆตามสภาพปัญหาที่ลุงลอยเล่าให้ฟังว่า อยากจะมีที่อะไรเนี้ยก็จะพิจารณาในรายละเอียดว่าจะช่วยเหลืออะไรตรงไหนได้บ้างอะไรนะอันนี้ก็จะดูในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งครับพี่ถนอมครับ
ครับ ครับฝากไปเยี่ยมโรงงานน้ำตาลลุงลอยด้วยนะ <laughs>
ครับยัง ครับครับฝากไว้ที่โรงงานน้ำตาลลุงลอย แล้วก็ดีแล้วครับได้ทราบปัญหาตรงเนี้ยจะได้หาทางช่วยเหลือนะครับลุงลอยนะครับอันนี้ก็จะได้สบายใจขึ้น
ครับ ครับขอบคุณผอ.อุเทนมากเลยนะครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับพี่ถนอมครับขอบ
นี่เป็นที่พึ่งของคนยากไปแล้วนะคนที่ด้อยโอกาสคนที่จะต้องได้รับการคุ้มครองคนที่ไร้ที่อยู่นี่ก็ได้ผอ.อุเทนช่วยในการนะครับประสานงานทั่วประเทศขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยครับ
ครับ อืม ครับ แล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับในแต่ละเคส
รวดเร็วรวดเร็วท่านใส่ใจมากท่านใส่ใจมาก
อืมนะดังนั้นถ้าติดตามรับชมรายการอยู่แล้วเราอยากจะมีทุนแบบนี้
อันนี้พูดได้เลยเป็นพ่อพระแม่พระของคนยากได้เลยผอ.อุเทนเนี่ย
ครับ สามารถไปติดต่อได้ที่พม.จังหวัดแต่ละจังหวัด
พม. จังหวัดคืออย่างนี้ครับเรายอมรับความจริงกันก่อนนะว่าถ้าบางทีให้เขาไปติดต่อเองเนี่ยมันก็จะไม่ได้รับบริการที่ดีพอถูกไหม
ครับ <chuckles>
ยอมรับกันก่อนนะ
อาๆๆครับ
แต่ว่าพอมีตัวต่อเราทำหน้าที่สื่อเราต่อให้
อืม
ก็สะดวกขึ้นอีกแต่พอมีท่านผอ.อุเทนท่านมีหน้าที่โดยตรงในกองงานของท่านท่านประสานไปปั๊บเดี๋ยวมีเรื่องนี้เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ลงไปพื้นที่ปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับแล้วก็ตามเรื่องให้
ครับ อืม ครับ
นี่สุดยอดเลยขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับได้จำชื่อนี้ไว้นะท่านผอ.อุเทนเนี่ยชนะกุลเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อก่อนผมส่งชื่อไปให้ท่านรัฐมนตรีจุติแล้วว่าชื่นชมท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการแบบนี้เนี่ยคนอย่างนี้เราควรจะจดจำแล้วก็ให้เขามีกำลังใจว่าชาวบ้านเขาประทับใจ
ครับ
ในสิ่งที่ท่านทำ